ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ให้มีความรู้สึกว่าสบาย ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นในสะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง ก็นึกถึงบุญทุกบุญ ที่ เราทำผ่านมา ให้ติดเป็นนิสัยเลย บุญบารมีความดี ที่เราทำผ่านมาตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราสร้างบุญบารมีความดี เรื่อยมาเลย ในทุกๆบุญทุกๆบารมี ทุกๆความดี รวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด อย่างสบายๆมารวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดอย่างสบายๆดวงบุญนั้นกลม รอบตัวเหมือนดวงแก้ว แต่ว่าใส บริสุทธิ์ เหมือน เพชรที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย หรือใสยิ่งกว่านี้ ใสเกินใส เกินความใสใดๆทั้งสิ้น ที่เราเคยเห็นในโลก แล้วก็สว่างยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าไม่แสบตา ไม่เคืองตา ไม่จ้าตา คล้ายๆแล้วก็เรามองดู พระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างนั้นแหละ จะเป็นแสงที่ใส เย็น สบาย ฝึกให้ติดเป็นนิสัยเลยนะจ๊ะ เพราะเราจะต้องใช้ ดวงบุญนี้ ไปจนกว่า จะถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เราจะไปนึกในตอนนั้นนะเดี๋ยวมันจะไม่ทันกัน ต้องหมั่นฝึกหมั่นนึกหมั่นคิดถึงบุญที่เราได้ทำผ่านมา จนถึงปัจจุบันชาติที่ล่าสุดนี้ มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในกลางกาย พอที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนั้น เป็นที่มาเกิดเป็นที่ไปเกิด ที่หลับที่ตื่นไปสู่ อายตนะนิพพาน ดังที่เราได้ศึกษาเรียนรู้กันเอาไว้นั่นแหละ ตอนนี้เรามาเกิดแล้ว สั่งสมบุญเอาไว้แล้วแต่ตอนจะไปเกิด ก็ ต้องทำให้เป็น ถ้าทำไม่เป็นไม่รู้หลักวิชานี้ มันอันตรายนะจ๊ะ มีผู้มีบุญ หลายท่านทีเดียว ไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนก็ตาม จะชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูงเนี่ย ถ้าไม่เคยมัน นึกถึงบุญหรือไม่รู้จัก หลักสูตรของชีวิต ก่อนเดินทางไปสู่ปรโลก วัดใจใสและไปดี ใจหมองไปไม่ดี ไปอบาย ไม่รู้ตรงนี้ก็จะทำไม่เป็นใจใสอยู่ที่นึกถึงความดีที่เราทำใจหมองเพราะว่านึกถึงสิ่งที่เราดำเนินชีวิตผิดพลาด ที่เราทำไม่ดีเนี่ย มันมาฉายเห็นไม่ว่าเราจะมีความรู้หรือไม่มีนั่นแหละ ถ้าไม่รู้หลักสูตรชีวิตก่อนเดินทางไปสู่ปรโลก จะทำไม่เป็น ยิ่งโดยเฉพาะช่วงสุดท้ายของชีวิต มันมีโรคภัยไข้เจ็บ บางคนก็ทุกข์ทรมานมาก บางคนก็ปานกลาง บางคนก็น้อย ไม่เหมือนกัน แต่จะทุกข์ทรมานน้อยมากปานกลางหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องรู้จักหลักวิชา ถ้าไม่รู้ก็ทำไม่เป็น พอทำไม่เป็นแล้วมันอันตรายนะ อันตรายอย่างไร แม้สั่งสมบุญมามากแต่เราไม่หมั่นนึก เราไม่เข้าใจ ตายใหม่ๆนี่ เมื่อความทุกขเวทนาครอบงำ ใจมันก็จะ ผัวพันอยู่กับความทุกข์เจ็บป่วย ยังขาดสติเวลาหลุดไป จากกายหยาบ มันจะอยู่ที่บ้าน หรือนึกถึงใครก็ไปตรงนั้น วนเวียนอยู่เจ็ดวันแล้วก็จะมี เจ้าหน้าที่ จากยมโลกเข้ามา พาไป ตามกำลังแห่ง วิบากกรรมที่เราทำเอาไว้ ตรงนี้มันจะให้ช่องก่อน อีตรงนี้ ถ้าดื่มเหล้าสูบบุหรี่ เป็นอาจินเป็นอาจินกรรม เจ้าหน้าที่ก็จะพาไปในยมโลกของมหานรกขุมห้าก่อน นี่หมายถึงว่าถ้าเราทำบุญ กับบาป ควบคู่กันไปโดยไม่รู้ว่า บาปเป็นอย่างไร หรือทำบุญก็ทำไปอย่างนั้น ทำตามหน้าที่มั้ง นานๆก็จะมีศรัทธาสักทีหนึ่ง หรือทำบุญสงเคราะห์โลกเป็นส่วนใหญ่ ตายใหม่ๆก็จะไปอย่างนี้แหละ มันไปโดยลักษณะ ที่ไม่มีเสื้อมีผ้า มีแต่เครื่องบรรณาการเขาใส่กันอยู่มันตกอกตกใจ ถูกคุมตัวไป ถ้าไปอกสั่นขวัญแขวนอยู่ที่หน้าลานอีก ลานพิพากษาอีก มีสิ่งแวดล้อมที่เห็นแล้ว น่า สยอง น่าสะพรึงกลัว ใจยิ่งหมองหดหู่หนักเข้าไปอีก พอถึงคราวประกาศชื่อตัวเดินตามเข้าไป ในสภาพที่เปลือยเปล่าอย่างนั้นนะ มีคนคุมไปมีเครื่องบรรณาการ ไปหวาดเสียวอีกอีกตอนไปนั่งอยู่ตรงบัลลังก์หน้าบัลลังก์แล้ว ถ้าโชคดีก็ฉายแล้วบุญมาให้ดูก่อน พอระลึกได้เป็นภาพกันมาแล้วนะ บุญถึงจะส่งผล นำแล้วหลุดมาก่อน จึงจะมารับบุญที่เขาอุทิศไปให้ ซึ่งมันมีที่เก็บอยู่ที่ว่าบุญไปคอยอยู่ที่ยมโลก แล้วถึงจะมีขั้นตอนกันออกมา กว่าจะหลุดออกมาจากตรงนั้นได้ เพราะบุญส่งผลในภายหลัง มันก็อกสั่นขวัญแขวน กว่าจะเดินทางไป ตามกำลังแห่งบุญไปสู่เทวโลกก็ ต้องผ่านขั้นตอนนั้นก่อน เราไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น จะเห็นว่านรกสวรรค์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวเรา มันไม่ใช่เพียงใกล้ตัว หรือเข้าใจผิดว่าไกลตัวจนไม่ศึกษา แล้วก็ไม่ใช่ใกล้ตัวคือมาศึกษาบ้างแต่มันเกี่ยวกับตัวนะมันต้องศึกษา เพราะฉะนั้นมันนึกถึงบุญเอาไว้อย่างที่ได้กล่าวไว้เนี่ย ทุกวันให้สม่ำเสมอ จนติดเป็นนิสัย จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับลูกทุกๆคน เพราะมันเกี่ยวข้องกับตัวของเรา ดังนั้นในตอนนี้ก็ต้องนึกนะลูกนะนึกให้ดีทีเดียว นึกให้ดีนึกถึงบุญ ให้เป็นดวงใสๆแม้ ยังเห็นไม่ชัด ก็ให้มีความรู้สึกว่ามีอยู่ไปก่อน ว่าเป็นดวงกลมๆใสๆ เหมือนกับเพชรเหมือนกระจกหรือเหมือนน้ำแข็ง ใสๆซึ่งเรานึกง่ายเพราะเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย กับการนึกการเห็น มันก็นึกง่าย อย่างนั้นไปก่อน ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรให้คุ้นเคย นึกบ่อยๆมันก็คุ้นเคยแล้วก็จะชัดเจนขึ้นมาเอง จากการนึกเห็นก็จะมาเป็นการเห็นได้จริงๆในภายหลังเมื่อใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ลูกทุกคนต้องฝึกฝน ด้วยตนเองเพราะมันทำแทนกันไม่ได้ ไม่มีใครทำแทนเราได้ เราต้องหายใจเองรับประทานเอง ปฏิบัติธรรมะก็ต้องปฏิบัติเอง นึกถึงดวงบุญก็ต้องนึกเอง จนกระทั่งมันคุ้นเคยและก็ชินติดเป็นอุปนิสัย กระทั่งกลายมาเป็นขันธสันดาน ติดเลยติดอยู่กับตัวของเราเป็นอัตโนมัติ เหมือนเราอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน ที่ไม่ต้องมีใครมาตักเตือนเรา มันก็จะเป็นอัตโนมัติ หรือเหมือนลมหายใจเข้าออกที่ เป็นไปโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ให้ตามระลึก นึกถึงบุญ โดย นึกเป็นภาพรวมไปก่อน มาบุญทั้งหมดมารวมเป็นดวงอย่างนี้ หรือจะเริ่มต้นจากบุญที่เรานึกได้ง่าย ประทับใจ ในบุญใดก่อนที่นึกทีไรแล้วปลื้มทุกทีเนี่ย นึกถึงดวงบุญบุญนั้นการกระทำนั้น ก่อน พอความปลื้มเกิดขึ้นมันก็จะไปดึงดูดบุญอื่นๆทุกๆบุญ ที่เราระลึกไม่ได้ ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในกลางกาย ซึ่งจะเป็น จุดหลักยึดของใจเรา เมื่อใจมีความปลื้มปิติ ในบุญในความดีที่เราทำความสงบกายสงบใจก็จะเกิดขึ้นเอง ซึ่งก็จะนำมา ซึ่งการ หยุดนิ่ง ใจก็จะหยุดนิ่งอยู่ภายใน มันก็จะหยุดไปเรื่อยๆอยู่กับเนื้อกับตัวในตำแหน่งที่ถูกต้อง ตำแหน่งที่เป็นแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ ความสุขความสำเร็จในชีวิต ความรอบรู้อะไรต่างๆ ในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเป็นต้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นึกถึงดวงบุญนะจ๊ะ อย่างสบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราชอบงั้นแหละ มันก็เพลินๆไปนึกมันก็จะได้เพลิน แต่เพลินอยู่ในบุญ เมื่อใจเราเพลิดเพลินอยู่ในบุญเนี่ยใจมันก็จะใสๆและยิ่งเราประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมาอรหังไปด้วย ใจก็จะยิ่งอยู่กับเนื้อกับตัว ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด
สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส เตอัตถลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต